สวัสดีครับ พามาชมข้าวโพดสวยๆ เทคนิคการทำข้าวโพดนะครับ ไม่ยากไร่ละสองตัน ยังไงก็ทำได้ พามาดูครับผม ข้าวโพดอายุหนึ่งเดือนนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นสายพันธุ์ เอ็น เค หกแปดสี่แปด ถ้านับวันที่เกิดน่าจะเป็นสิ้นวันที่หนึ่ง วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ดวัน แต่ถ้านับรวมวันปลูกลง ปลูกตอนแรกก็ดินไม่ค่อย ดินไม่ชื้นนะครับ ก็ปลูกวันที่ยี่สิบเจ็ด แปลงนี้ไม่ได้รองพื้นนะครับ ไม่ได้รองพื้น ใช้เครื่องหยอดแบบเข็นเอานะครับ เข็นเอา สวยงามนะครับ มาดูระบบน้ำ ระบบน้ำนี่จะใช้เป็นสายยางครับ ต่อสปริงหัวสปริงเกอร์นะครับ ตัวนี้ปลูกได้สิบห้าวัน สิบห้าวันแล้วใส่ปุ๋ยยูเรีย ใช้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดเก่า แล้วก็ถอนทิ้งได้เลย หนาเกินนะครับ ดูความถี่ของต้นนะ ไม่ถี่นะครับ ตัวนี้ใช้เครื่อง เครื่องหยอดแบบปาก ปากหยอดเก้าปากนะครับ ค่อนข้างจะโตช้านิดหน่อย เพราะว่าฝน ฝนตกบ่อยจริงๆ ฝนตกบ่อยนิดไม่ดีนะครับ ข้าวโพดเล็กไม่ชอบน้ำ โตช้านิดหน่อยถ้าเป็น ถ้าเป็นการลองปลูกแบบรองพื้น ใช้เครื่องหยอดแบบใช้รถไถหยอดนะ ตัวนั้นจะดีกว่า แต่ระยะการเกิดไม่ค่อยสวยเหมือนตัวนี้นะครับ ก็ทีก็ถอนทิ้งไปเลย มันก็จะมีข้าวโพดเก่าที่ว่าเกิดแซมขึ้นมาด้วย เยอะ ไม่แนะนำให้ปลูกถี่นะครับ ปลูกถี่ได้ฝักเล็กนะ ตัวนี้เป็น เอ็น เค หกแปดสี่แปด แปลงนี้ ห้าไร่นะครับ ห้าไร่ ใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลกรัม โดยประมาณ ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่เปลืองนะ ประหยัด ถ้าใช้รถปลูกก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลนะ เพราะ ปลูกรอบนี้ ผมใช้เครื่องหยอดแบบเข็นเอานี่ เพิ่ง เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับ แต่ก็โอเคนะ สวยครับสวย ส่วนหนอนนี่หนอนกำลังลง วันนี้ครับ วันนี้น่าจะได้ฉีดแล้ว ก็ลงเยอะแล้ว ทำงานอย่างอื่นด้วยไม่ค่อยมีเวลามาดู ส่วนหญ้านี่ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่ง น่าจะมาต้องมาเก็บ ทำรุ่นอีกรอบสองแล้ว ค่อนข้างจะโตช้านะ ใส่ปุ๋ย การฉีด การฉีดยาฆ่าหญ้าทำรุ่นนะครับ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยไปก่อนเลย แล้วมาฉีดทำรุ่นทีหลัง หญ้าตายดีครับ แต่ถ้าเราฉีดทำรุ่นแล้ว หญ้ากว่าเขาจะลง ใช้เวลาสิบวันเลยนะ กว่าเขาจะยุบลงหมด แล้วเรามาใส่ปุ๋ยทีหลังนี่ หญ้ามันมี ที่ไม่ตายก็ขึ้นมาเร็วมากนะ ทางที่ดีนี่ ที่ทำมาตลอดนี่ก็คือ เราต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ให้ข้าวโพดได้กินปุ๋ยก่อน แล้วเรามาฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดทำรุ่น ตอนนี้หนอนก็ลงเยอะมาก วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ เตรียมอุปกรณ์มา สำหรับ ฉีดยาหนอนแล้ว แปลงนี้ห้าไร่นะ ระบบน้ำนี่น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาล น้ำบาดาลจะใช้ปั๊มสองแรง จริงๆแรงครึ่งก็พอครับ แต่พอดีเรามีปั๊มสองแรงอยู่แล้ว บ่อนี้ค่อนข้างลึกนะครับ ปั๊มสองแรงนี่ใช้หย่อนลงสุดสายไฟนะครับ ห้าสิบเมตรพอดี ใช้ เป็น ปั๊มน้ำออกสองนิ้วนะครับ เป็น ระบบปั๊มตัวนี้จะเป็น น้ำออกสองนิ้ว เราลด เราลดเป็น นิ้วครึ่งขึ้นมาด้วยครับ เพราะว่ามันลึกเกิน เพื่อเพิ่มแรงดันน้ำให้ดีขึ้น การทำน้ำหยด ดีกว่า รถแบบสปริงเกอร์ไหม ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ โดยส่วนตัวนี่ ทั้ง น้ำหยดนี่ไม่เคยทำนะ แต่เคยทำระบบสายน้ำพุ่งมาแล้ว ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับการทำสายน้ำพุ่ง เพราะว่าเราไม่ใช่น้ำ เราไม่มีน้ำ สระน้ำคลองนะครับ เป็นน้ำบาดาลน้ำมันไม่พอครับ น้ำไม่เยอะขนาดนั้น ยาฉีดหญ้าฆ่าหญ้ายาฆ่าหนอนที่เราใช้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ แล้วก็ ใช้ ตัวนี้ ยาตัวนี้เป็นยาฆ่าหญ้า มีไซโตโอนบวกอะทาซีนนะครับ มีสองยี่ห้อนะครับที่ใช้แล้วแต่ ใครชอบราคาก็ต่างกันออกไปนะครับ ส่วนยาหนอนมีหลาย มีหลายตัวที่ ใช้ได้นะครับ แต่ตัว อีมา อีมาเมกตินนี่จะตัวถูกสุด ใช้คุ้มค่าครับ การทำรุ่นนี่ ใส่ปุ๋ยนี่ต้อง ถ้าจะเอาไร่ละสองตัน โดยประมาณนี้ใส่ปุ๋ยสามรอบนะครับ อายุการใส่ปุ๋ยตอนแรก เพราะว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่มีรองพื้นเราก็ใส่ปุ๋ยอายุสิบห้าวัน ข้าวโพดได้สิบห้าวันก็เราใส่ปุ๋ย แล้วตอนนี้หนึ่งเดือนเราจะใส่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อปุ๋ยมานะครับ หนึ่งเดือนเราจะใส่อีกรอบหนึ่ง แล้วก่อนออกดอกเราจะใส่อีกรอบหนึ่ง ระยะช่วงทำรุ่นนี่ เน้นเน้นยูเรียนะครับเน้นยูเรียให้ต้นอวบต้นสมบูรณ์ก่อน ทั้งรอบแรกและรอบสอง อัตราการใช้ ไร่ละยี่สิบห้ากิโลถึงไร่ละสามสิบกิโล ส่วนเทคนิคการใส่ อันนี้ แล้วแต่ความ ความถนัดนะ ใส่รอบแรกผมจะใช้เครื่องเครื่องหยอดเมล็ดนั่นแหละ เราจะมีจานปุ๋ย แล้วเราก็เข็นใส่ เบียดเบียดกับ แนวแถวที่เรา ปลูก ข้างๆต้นข้าวโพดครับรู้สึกว่าผล ผลการตอบสนองของต้นข้าวโพดดีนะครับ การกระจายปุ๋ยมัน ปุ๋ยมันฝังอยู่ในดินด้วย ก็ทำ ผมนี่ทำหลายแปลงนะครับแต่แต่ละแปลงก็มีแต่แปลงเล็กๆทั้งนั้นเลย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปุ๋ยรอบสุดท้ายนี่ถ้าจะใส่ แนะนำให้เป็น ตัวท้ายสูงนะครับ ตัวกลางต่ำนะครับ ตัว ปุ๋ยมี สูตร ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค นี่ N ไนโตรเจนนี่ไนโตรเจน ช่วงสุดท้ายถ้าข้าวโพดเราเขียวอยู่ ถ้าข้าวโพดเรายังเขียวอยู่ไม่เหลืองต้นไม่เหลือง ใบล่างไม่ ไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งใบล่างใบล่างก็เขียวนี่ แนะนำเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบ จะดีและสมบูรณ์มาก ฝักใหญ่นะครับ แต่ที่ผมใส่นี่ ผมใส่ปุ๋ย สูตรยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับหรือยี่สิบสอง หก ยี่สิบสอง ผมจะเน้นเน้นตัวหน้าตัวท้ายสูงด้วย ก็ไร่ละสองตันมาตลอดนะครับ ไม่มี ไม่มีขาดไร่ละสองตันแหละไร่สองตันขึ้นอยู่แล้ว ถ้าทำแบบนี้ ปุ๋ยช่วงสุดท้ายใส่เยอะไหมไม่เยอะครับ ประเมินต้นข้าวโพดครับ ถ้าใส่เยอะเปลืองเฉยๆครับข้าวโพดกินไม่หมดนะครับ ถ้าข้าวต้นข้าวโพด มีอาการ ขาดปุ๋ยก็ อาจจะใส่เยอะหน่อย เป็นไร่ละสี่สิบกิโลหรือห้าสิบกิโลต่อไร่ แต่ถ้าต้นข้าวโพดเขียวแล้วก็สามสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับ ห้าไร่ผมก็ใส่อยู่ประมาณ สามกระสอบครึ่ง หรือไปหาสี่กระสอบก็อยู่ประมาณนี้ เทคนิคนี้ลองนำไปใช้ดูนะครับ ยังไงก็ได้ไร่ละสองตันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม